Fit Energy Socks Premium ถุงเท้าเยื่อไผ่หยกดำ ถุงเท้าเพื่อสุขภาพ ถุงเท้าเยื่อไผ่หยกดำ ผลิตโดย เจมมาจีอองแอปพาเรล บริษัทในเครือของเจมมาโคเรีย ประเทศเกาหลีใต้ นำเข้าโดยสาขาประเทศไทย คือเจมมาโคเรียไทยแลนด์ คุณประโยชน์จากเยื่อไผ่ เส้นใยเยื่อไผ่ไม่มีระคายเคืองผิวเมื่อสวมใส่ เยื่อไผ่เป็นเส้นใยที่ดูดซับความชื้นได้ 13% ประสิทธิภาพกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ลดการเกิดเชื้อราที่เท้า ลดกลิ่นอับ 99% ถุงเท้าเยื่อไผ่มีส่วนประกอบของหยกดำ ประสิทธิภาพของหยกดำสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.5% สามารถแพร่ประจุไอออนลบ มีส่วนช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดี และที่สำคัญสามารถปล่อยรังสีอินฟราเรดมากถึง 87-88% อีกหนึ่งตัวช่วยเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรัก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ได้ที่ Facebook The Shop NNB Instagram The Shop NNB หรือสามารถสแกน QR Code หรือ Line แอดที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอ ขอบคุณค่ะ